ครับ สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวตัว ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวเซ็ต scope นะฮะ Arken ครับ EP5 อัตราการขยาย 5 ถึง 35 เท่านะครับ หน้าเลน 56 วันนี้จะมาเซต เข้ากับตัว CZ457 AT-One นะฮะ ตัวนี้ ผม เซต เข้าให้เป็นตัวประจำกับตัว CZ457 AT-One แล้วนะครับ ใช้ฝากระดก ท้ายฮะ แล้วก็ฝากระดกด้านหน้าครับ สามารถปรับ set zero ได้นะฮะ ก็ ให้เข้ากับการใช้งานของผมนะครับ ตอนนี้น้ำหนักรวมอยู่ที่ 6 กิโลกรัมนะครับ เพราะว่าผมปรับลดการน้ำหนักถ่วงด้านหน้าออกนะครับ ตอนนี้จะไล่เบา จากการทดสอบ เข้าสนามแข่งล่าสุดก็ น้ำหนักจะปรับไม่เกิน 6 กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้ยังอยู่ที่ 6 กิโลกรัมครับ ตัวนี้ห่างหายไปนานครับ เดี๋ยวดู ที่ 50 เมตร ว่าฝีมือจะกลับมาใช้ได้ไหมครับ ตัวนี้ขอปรับตั้งกล้องก่อนนะฮะ ที่ระยะ 50 เมตรครับ นี่ผมใช้กระสุนตัว Aguila Super Maximum นะฮะ Hollow Point ให้ดูจุดตกเทียบกับตัวกระสุนขนาดความเร็วปกติครับ เดี๋ยวลอง เล็งเผื่อนะครับ ที่ระยะ 50 เมตร ครับ เสียงดังมากฮะ เสียงดังอยู่ในเกณฑ์ที่ชอบเลยนะครับสำหรับตัว Aguila Super Maximum ครับชุดที่2นะฮะ ผมจะยิงเปลี่ยนจุดจาก ซ้ายไปขวาจำนวน5นัดครับ ใช้กระสุน RWS นะฮะ จะเล็งผ่าน scope cam นะฮะอาจจะไม่ชัด แล้วก็ไม่ได้ set zero นะฮะ จะเล็งเผื่อจุดตก จำนวน5นัดครับ เป้ายังไม่นิ่งนะฮะยังมีลมพัดอยู่เดี๋ยวขอไล่จากจุดที่ พอยิงได้ก่อนนะฮะจากขวามือครับ ครับยิงครบ5นัดแล้วนะฮะชุดที่2ครับ ชุดสุดท้ายนะฮะผมจะยิง1เป้า จำนวน5นัด เล็งผ่านกล้องโดยตรงนะครับ เดี๋ยวดูจุด ตก และดูกลุ่มนะครับว่าจะใช้ได้ไหมฮะ ครับ ครบจำนวน 5 นัดแล้วนะฮะดูเหมือนว่ากลุ่มจะออกมาดีมากเดี๋ยวเรา ไปดูเป้ากันครับ ครับจากการทดสอบนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว ปรับกล้องนะฮะแต่ผม set zero ไม่ได้ก็ยังใช้วิธีการเล็งเผื่อจุดบนอยู่นะฮะ ชุดที่ 1 ครับ จำนวน 5 นัดครับ ยังออกกลุ่มออกมาซ้ายนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้เซตกล้องนะฮะ แล้วก็ยิงเปลี่ยนจุดฮะ นัดที่ 1 ครับ นัดที่ 2 นัดที่ 3 นัดที่ 4 ตัวนี้ลมพัดกระดาษนะฮะ นัดที่ 5 นี้ยิงเป้านี้ไม่ได้ผมเลยกลับมายิงที่ จุดนี้ฮะ แล้วก็ชุดต่อไปนะฮะ จำนวน 5 นัดยังผ่าน scope cam อยู่นะฮะ ถือว่าออกมาดีครับ แล้วก็ตามด้วยชุดสุดท้ายครับตัวนี้ ยิงผ่าน scope โดยตรงโดยไม่ผ่าน scope cam นะฮะถือว่าดีมากครับ ทำกลุ่มได้ อยู่ในระดับที่ดีมากครับ สำหรับระยะยิงที่ 50 เมตรนะฮะ สำหรับมาตรฐานตัว ปืนยาว CZ 457 นะฮะ จากการสรุปคร่าวๆนะฮะกับตัว Scope Arken EP5 อัตราการขยาย 5 ถึง 35 หน้าเลน 56 นะฮะ ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ ใช้ได้นะครับสำหรับ การติดตั้งเข้ากับ CZ457 AT-One นะฮะ fitting ออกมา ถือว่าอยู่ใน ความชอบในระดับดีสำหรับส่วนตัวของผมนะฮะก็คือ กับการใช้งานในการเตรียมพร้อมที่จะทำการแข่งขันที่ระยะ 50 เมตร กับการ ฝึกซ้อมเข้ากับลูกกระสุนนะฮะ แล้วก็การใช้กล้องนะครับ จากตัวอย่างกล้อง scope จะเห็นได้ว่าเส้นเล็งจะ หนาหน่อยนะครับเนื่องจากผมปรับเลนตานะครับ ขยายเลนให้ เส้นหนานะครับสามารถปรับได้นะครับให้เส้นเล็กได้นะครับ การปรับ ที่เลนตานะครับ เนื่องจากการ ถ่ายผ่าน scope cam อาจจะไม่ชัดแล้วก็การเล็ง มีผลต่อการเล็งนะครับก็เลยทำให้ กลุ่มกระสุนออกมา ออกด้านขวานิดนึงนะฮะ ต่อไปผมก็จะ set zero เข้ากับตัว 50 เมตรนะฮะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาด้วย นะฮะ จะปรับ ตัวเส้นเล็งลงอีกประมาณ 5 คลิกนะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปมีอะไรมาให้ชมนะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะที่กดไลค์นะฮะ ติชมเข้ามากันได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาให้รีวิวมาให้ชมเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้อากาศก็ เริ่มร้อนนะครับอาจจะมีผลต่อกลุ่มกระสุนนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับการฝึกซ้อมช่วยให้ มีความคุ้นชินกับตัวกระสุนตัวปืนแล้วก็ตัวกล้องนะครับที่ใช้ จะได้รู้ว่าการปรับ1คลิกออกซ้ายขวาบนล่าง เท่าไหร่ฮะทำให้ มีความคุ้นชินแล้วก็มีผลต่อการ แข่งครับ ทำให้เรา ได้เปรียบนะฮะกับความคุ้นชินนะฮะ ตอนนี้ผมใช้ พานท้าย MDT XRS นะฮะ แต่ผมไล่เบาก็คือเอาครอบออกให้เหลือแต่ ลำ ที่เป็นเหล็กนะฮะ เป็นอลูมิเนียมนะฮะ ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันได้ในคลิปต่อไปฮะ สวัสดีครับ